พระร่วงมหาศึกสุโขทัยเป็นภาพยนตร์แนวแอคชั่นดราม่าประวัติศาสตร์ที่ได้รับแรงบันดาลใจจากการสถาปนากรุงสุโขทัยโดยมีกำหนดเข้าฉายเนี่ยเมื่อวันที่ 29 พฤษภาคมที่ผ่านมานะครับท่ามกลางกระแสข่าวชายแดนระหว่างไทยกัมพูชาพอดีเลยสำหรับภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับจะบอกเรื่องราวของความสัมพันธ์ของพ่อขุนที่มีความแตกต่างกันทั้งในฐานะพี่น้องสหายหรือแม้กระทั่งศัตรูท่ามกลางสถานการณ์ที่ถูกแทรกแซงโดยขอมสบาดโขลญลำพงที่ฉวยโอกาสเข้ายึดครองกรุงสุโขทัยทำให้เกิดความขัดแย้งและศึกครั้งใหญ่ในการสถาปนากรุงสุโขทัยและภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับยังได้รับการสนับสนุนจากทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ตั้งแต่มีการปล่อยตัวอย่างออกมามีนักแสดงชาวกัมพูชาอย่างสตรีเพชรเยมเป็นนักแสดงที่พูดภาษากัมพูชาสลับกับไทยได้เข้ามาแสดงในภาพยนตร์เรื่องนี้ด้วยและได้กลายเป็นประเด็นดราม่าถกเถียงในโลกออนไลน์นะครับทำให้เกิดกระแสเรียกร้องบอยคอตภาพยนตร์เรื่องนี้ในหมู่ชาวไทยมาต่อกันที่1ข่าวนะครับล่าสุดวันนี้นะครับวันที่4มิถุนายนเนี่ยเป็นวันคล้ายวันเกิดของสาวโบว์เมลดานะครับในฐานะแฟนดีเด่นอาเล็กเนี่ยก็เลยพาไปเที่ยวนะครับแบบ one day trip และซีนสุดท้ายเนี่ยก็ไปดินเนอร์ที่ร้านอาหารนะครับอาเล็กเนี่ยก็ได้ทำเซอร์ไพรส์นะครับโดยการมอบแหวนเพชรเม็ดงามเนี่ยเป็นของขวัญวันเกิดแต่ทำให้แฟนๆเนี่ยกลับต้องเอ๊ะก็คือสาวโบเนี่ยกลับใส่แหวนวงนี้เนี่ยที่นิ้วชี้นะครับแทนที่จะเป็นนิ้วนางข้างซ้ายงานนี้นะครับก็ยังคงทำให้หลายคนเนี่ยยังลุ้นต่ออีกว่าจะมีข่าวดีเรื่องการขอแต่งงานในเร็วๆนี้หรือไม่แต่ฉันเองเนี่ยคิดว่าคู่นี้เนี่ยเขาเหมาะแห่งการแต่งงานกันได้แล้วนะฉันว่าสองคนนี้เขาอยู่ตัวกันแล้วและพวกเธอว่าไหมอยากให้เขาแต่งงานกันเร็วๆไหมล่ะ